ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้าสู่ช่องสมหวังพารวยนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาเจอคุณพ่อตูนะฮะ อยู่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ อุดรบ่พ่อ จังหวัดอุดรนะครับเด้อ นะครับ จังหวัดอุดรนะฮะ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ คุณพ่อเพิ่นนิมิตดี งวดที่แล้วเพิ่นก็นิมิตเข้านะครับ งวดนี้เพิ่นก็นิมิตอีกแล้ว สิได้ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนนะครับเด้อครับ จั่งใดตามผมมาเด้อครับ หวัดดีครับคุณพ่อ หวัดดี หวัดดี เอ้า เป็นจั่งใดน้อพ่อเฮา งวดที่แล้วพ่อตู่ฝัน ครับ งวดที่แล้วฝันว่าจั่งใดก็พ่อ เอางวดที่แล้วก่อนเฮา จั่งค่อยมางวดนี้
18 ซื่อๆ นี่แหละ ก็ 19 เท่านั้นแหละ
โอ้ ฝันว่า 18 ในความฝันเฮาฝันว่าจั่งใดคือพ่อ
ฝันว่าเขามาฮ้องใส่หูเลย
เขามาฮ้องใส่หูบ่
เขาฮ้องใส่หู
เออ เขามาฮ้องใส่หูพ่อติ เออ เขาฮ้องว่าจั่งใดล่ะพ่อ
เขาว่า 18 19 เจ้าของมัก 18
เขาว่า 18 19 เลยเหรอติ โอ้ เคยฝัน เคยนิมิตจั่งซี้มาหลายเที่ยแล้วบ่พ่อ เข้าหลายเที่ยแล้วบ่ จักงวดแล้วล่ะที่เข้ามานี่
มีแต่ลุยๆ ไปจั่งซี้แหละ
ติ
<laughs> ลุยๆ ไปแต่ละแต้ม
แต่ว่าเฮาเที่ยละแต้มว่าติ
เออ ลุยๆ ไปแต่ละ
เออ แต่ว่า 18 19 19 มันก็เข้าเด้งวดนี้เห็นบ่ เข้า 19 เลยเด้
แม่น
ครับ นะฮะ
โดนๆ มันจั่งค่อยมันตรงอัน
ติ
ดอก 93 มันจั่งตรง
เออ 93 ก็ตรงว่าติ
ตรง ครับ เลย 93 93
ครับ
แต่หัวก็มาฝันนี่แหละอีก
เพราะว่าคือในนิมิตนี่ คือวังหันนี่เขามาเอิ้นใส่เลยติ 18 19 ว่าติ โอ้ ครับ บ่ธรรมดาเด้ ถ้างวดนี้เด้พ่อ งวดนี้ว่าจั่งใด งวดนี้ในนิมิตการเฮาฝัน ฝันว่าได้หยัง เอาจั่งใด
เขาก็มาเว้าคือเก่า
เว้าคือเก่าบ่
เออ อันไปจั่งซั่นล่ะ คือจั่งโตอยู่
เอาบอกเอฟซีเฮาดูพ่อ ที่เขามาเว้านี่ เว้าจั่งใด เออ
คันว่าขี่รถไปนำกันนี่แหละ ก็คือจั่งมันบอกว่า 598 ไปนี่แหละ
โอ้ มันขี่รถไปนำกันมันบอกเลย 598 ว่าติ
เออ ซุมคน
โอ้ ไปนำกัน 598
ก็บ่ฮู้กันดอก
เออ
มันเข้าหูมาจั่งซั่น
เออ 598 ว่าติ เออ เขามาบอก 598 ครับ เออ แล้วก็โต 41 14 เด้ 41 หรือ 14 ก็พ่อ
41
41 นี่เป็นไง 41 นี่
ฝันว่าได้ขี่รถคันเก่าซื่อๆ โดยสารคันเก่าขายไปครับ
โอ้ ไอ้ กท รถเฮาว่าติ
เออ
กท มีจักโตล่ะ กท
มันก็741นั่นล่ะแต่ก็มันเป็นล่างนะมันก็เหลือแต่เสีย41
741
41 741
โอ้งวดก่อนออกมันก็ออก74เด้งวดนี้ก็แล้ว1ใส่ติ เออ741ครับ อืม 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 ก็ถือว่าฝันแม่นอยู่เด้พ่อ มาคิดเบิ่งนี่ความฝันนี่บ่ธรรมดา
มันเป็น เรื่องเจ้าของอยู่กับวาสนามันก็คือเขา
ครับ สุยปิดสุยแปดเลยติ
เออ
ในความฝันนี่ติ
ซื้อเปียด
ครับ ประเภทในความฝันนี่ถามว่านั่นบ่สุยปิดสุยแปด
มันดวงมันบ่ได้มันบ่ได้ที่เงินนี่
ว้ายเงินเทวดาเนาะพ่อเนาะ
ไปเบิ่งไปหยังอันนี้ขี่ไปต่อทะเบียนงวดมันออก96นะ
เด้
ไผก็ว่าถูกเท่าใด
โอ้
ไงคันดำๆนี่คันดำๆนี่
ยเก้าคันดำๆ96อ่ะ
นั่นล่ะสมมุติออก96กันเลย
ตัว
ไปเบิ่งไปหยัง
ที่ไปต่อทะเบียน96เต็มๆเลยบ่พ่อ
เดี๋ยวเบิ่งไปหยังแม่นบ่
ตัว
นั่นล่ะผู้ใดก็ว่าถูกเด้อเด้อ
โอ้ 96คือคักแท้ติ
เจ้าของก็ฝันว่าขี่อยู่บ่สนใจนี่แหล้วล่ะบ่สนใจว่ามันสิเป็นเลขนี่แล้ว
เนี่ยฝันมาได้ขี่รถไปติ
นั่นซั่นแล้ว
งวดนั่นก็ออก96เลยเนาะ
นั่นแหละ
โอ้96 เต็มๆเลยดินี่
มันคักบ่ปานนั้น นั่นแหล้วมันอยู่กับวาสนาอีหลีเด้
เออ อืม อืม
หมู่ก็ว่า
มันบ่ธรรมดาเด้ติ
ถึกหลายปานใดพุ่นแหละถึกจังได๋จงบ่ซื้อ
ครับเออธรรมดาเด้ เออ ไอ้ว่าคนเฮาฝันนี่บ่ธรรมดาเด้เนาะพ่อ
บ่แล้ว
ขนาดฝันว่าขี่รถ รถก็กท96เขาอยากให้อยู่นี่นะพ่อ
จะให้มันก็บ่ได้มันเวลามันได้มันบ่ได้
เออ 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 งวดนี้มันงวดวันที่1นี่เดือนหยังเหรอ วันที่1นี่
กุมภาที่เดือนต่อไป
ที่ ว่า
อยู่มกราได้เดือนนี้ อยู่เดี๋ยวนี้ว่าแม่นบ่
กุม เออ
มันเข้ากุมภาแล้วบ่
กุมภาแล้วเนาะ
เนาะกุมภาเลยเด้เนาะ
กุมภา ที่1กุมภา โอ้ โอ้บ่ธรรมดาเด้คนฝัน
คันปีมันสิได้ขึ้นเบิ่งเอาแต่มันหลายปีขึ้นหลังแล้ว
เอ้า เป็นจั่งใดแต่กี้เคยถูกอยู่บ่พ่อ
มันถือฮอดสามงวดซ้อนบ่ได้เด้ ห้ามันสิ
โอ้ถูก ก็ถูกสามงวดซ้อน
เออ
อืม
ว่าสิเตกงวดที่สี่อีกบ่ถูกงวดที่สี่
เหรอ
ยามมันถูกก็ได้
สองตัวสามตัวนี่เห็นบ่พ่อ
ง่ายๆเลย โอ้ยถือทั้งตัวทั้งเต็งนั่นแหละทั้งสามทั้งสองตัวว่าบ่ได้เลย
อืม สองถึงสามตัว
ตั้งแต่ก่อนก็ได้มันเคยถือ
ครับ แต่ว่าผมว่าพอฝันแม่นอยู่นี่คันว่าบางหันมันก็แค่ มันถูกเนาะ คนเฮาฝันว่า
เอาไปเล่นน้ำหมู่กัน
18 19บ่ธรรมดาเด้
ไปเล่นน้ำหมู่กันจวนนนประแดงเนาะอยู่หั่นของเจ้ากายว่าก็ได้ละตู้18นำเลย
ติ 18นำเลยติ 18โอ
แต่ว่าซั่นก็เจ้าเพลงมัก18 อยู่แล้วก็เจ้าก็นำว่าซั่น
้ 18 19 โอ้โห
โอ้ คือจะว่าซั่น
ที่ว่า 18 19 เนาะ
เจ้าก็มัก 18 อยู่แล้ว ไปเว้าเขาเจ้าก็หมังใส่เลยแหล้ว <laughs> ลุยไปตามกันเลย
ห่วย มันแต้มหนึ่งเนาะ แล้วก็ 18 19 อยู่ แต่ว่าเฮามันมัก 18 เนาะ
นั่นแหละ
โอ้ ธรรมดา เนี่ย นั่นแหละ เอา นั่นล่ะ คุณพ่อจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาเด้อ ในนิมิตในความฝันมื้อนี้เป็นโอกาสดี แต่กี้ก็ได้มาเอากล้วยเนาะ กล้วยไปบวงสรวง โอ้ ไปบวงสรวงเอากล้วย พอไปบวงสรวงยังได้เข้าดี ดีเด้ บุญมันสมพงษ์กัน นี่ผมก็มาเอากล้วยไปบวงสรวงในวันที่ 29 นี่
บ่ทันคืออันนี้เนาะ
บวงสรวงปู่แปดศอกมีบ่อีพ่อ
บ่แล้วตัดออก
นี่ โอ้ คันมีก็สิเอาไป
หวีบักใหญ่คือหยังนี่
ครับ หวีบักใหญ่ ทีนี้ก็สิไปหาเบิ่งกล้วยบวงสรวงนำละ ก็สิบอกพ่อแม่พี่น้อง
สามหวีอยู่นี่ มันที่หา
โอ้ เราเทพเทวดาบ่ธรรมดาเด้พ่อ เพิ่นได้กล้วยได้หยัง เนี่ยเพิ่นกินอาหารทิพย์เนาะ เป็นกล้วยเนาะ เอาก็คิดว่าเพิ่นก็ให้คักๆ เด้ 195 บวงสรวงว่าหั่น 195 คักเด้ บวงสรวงสองหม่อง หม่องหนึ่งได้ 591 พุ้นนี่ แต่ว่าก็ได้สร้างไอ้ตรงเจดีย์ที่เพิ่นสร้างไว้ เจดีย์หลวงตาพ่อ ก็ได้ปัจจุปัจจัยกับญาติธรรมเฮานี่ล่ะ เพิ่นได้ซอย เพิ่นถืกหวยนำ เพิ่นได้ซอยก็เอาบุญให้เพิ่น ก็เทวดาเพิ่นบอกให้เฮ็ดเนาะ ก็ถือว่าอานิสงส์ผลบุญอยู่ มื้อนี้มาหาพ่อ ก็ถือว่าโอกาสดี พ่อเพิ่นก็นิมิตดีนะครับเด้อ พ่อตู่ ก็สิพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไว้ แคปไว้หน้าจอ งวดวันที่ 1 กุมภาบ่ครับพ่อ เนาะ กุมภา 2566 นี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ นะครับ งวดนี้นะครับ คุณพ่อเพิ่นฝัน งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันได้ 18 กับ 19 ครับ แต่งวดนี้เขาเจ้าก็มาบอกอีกคือกัน 598 ก็ฝันว่าได้ขี่รถ ก็เลยเอา 41 41 เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลองแคปหน้าจอไว้ ก็จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับ เข้าสู่ช่องสมหวังพารวยครับ แต่สิได้โชคได้ตัวดีๆ เด็ดๆ จากคุณพ่อก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขุสุคนก็ได้ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮา พ่อเพิ่นก็นิมิตดี ฝันดี อันนี้คือแนวทางนะครับเด้อ ครับ แนวทาง เอาจังใดก็สิได้ลาพ่อนะครับเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ พ่อพี่น้องเอฟซีสุขุสุคน เพื่อฝันดีก็สิได้มาหาพ่อเพิ่นใหม่ สิได้ให้โชคให้ลาภเฮา ผมสมหวังก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนนะครับ สวัสดีครับ